สวัสดียามเช้าค่ะ
แม่ตรงนี้
<laughs> เด็กชู
น้ำไม่เยอะครับแม่
ครับ เด็กชูทำลายข้าวของนะคะ
โอ้โหตรงนี้น้ำก็ไม่
<laughs> ลื่นอีกแล้ว ชูอย่าไปยืนสามขาใกล้น้ำมาลูกเดี๋ยวมันตก
อย่าลงไปขึ้นมาเขา
ตรงนี้แหละ
อย่าใกล้น้ำเด้อ ลอยน้ำเป็นหรือยังเนี่ย
ก็อยู่ตรงนี้
พยายามหักกิ่งไม้นะคะ
ตัวดูดิ เมื่อวาน เมื่อวานหนูเห็นน้ำ
โอ้ดูเท้าน้อยๆ
จระเข้เขา น้ำ น้ำสงสัยน้ำตื้นแล้ว
ยังไงลูก
ไป
นั่นน่ะนั่นน่ะ
แม่ครับ
ครับลูก น้องชูซนเหมือนน้องขุนเลยเนาะ หักไม้แล้วนะคะ บรรยากาศยามเช้านะคะอากาศดีมากๆ <laughs> ขณะนี้นะคะก็เดินทางมาสู่หลังป่าอ้อยนะคะ <laughs> เจออะไรก็เหยียบเล่นหมดแล้วนะคะตอนนี้
เมื่อวาน พ่อ
บรรยากาศ ฝั่งนี้นะคะ <laughs> เด็กชูทำอะไรอีกเด็กชู เจอหนองน้ำคลองปลึงไม่ได้เลยนะคะลงหมด เอา ขึ้นได้ไหม โอ้ยโอ้ย มุดไปเรื่อยเลยเจ้าลูกชาย เอาขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหม ไปแล้วค่ะ พระเอกมาแล้วค่ะ <laughs> น่ารัก ชูน่ารักอ่ะ ปุ้มปุ้ยมากเลย มีคนขโมยอ้อยอีกแล้ว มาแล้วค่ะ เอา ชนทุกที่ที่มีทางนะคะ ไปแล้ว ตัวอยู่ไหนไม่รู้ได้ยินแต่เสียงออกมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไม่ได้วิ่งไปหาแม่นะคะเขาวิ่งไปหาป้าดุยเขา ขึ้นไปดงอ้อยแล้วหรือเปล่า ไปแล้วไปแล้ว ได้ยินแต่เสียงนะคะ ทำเป็นตกใจทำเป็นตกใจวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว มันเป็นยังไงล่ะลูก วิ่งมาขโมยอ้อยแล้ว <laughs> วิ่งข้ามน้ำมาเพื่อขโมยอ้อยนะเอาวิ่งไปหาแม่ต่อ <laughs> ดุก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 ไปดูแล้วค่ะ น่ารักดูขาหน้าขาหลัง โอ้โห โอ้ยเด็กอะไรน่ารักจัง <laughs> โอ้ ชนไปแล้วนะคะ โอ้หูผึ่งไปเลย
ถ้าไม่เคยมาเลี้ยงนี่โดนไล่นะ
<laughs> เมื่อกี้วิ่งมาเหมือนจะชน แม่ไม่หนีนะ ดูหูนะคะ ดูสังเกตหูของความมีความสุขอ่ะขาหลังไปแล้ว อันแน่อันแน่ อันแน่ <laughs> เขาเล่นเหรอคะพ่อควาน โอ้โห เอา มุด
นี่ลงแล้ว
ชนทุกอย่างที่ขวางหน้านะคะ พ่อควานบอกว่าถ้า
เละหมดครับชูใจเลย
ไม่เคยเลี้ยงเขาเนี่ยสงสัยน่าจะวิ่งมาชนเหมือนกันเนาะเวลาเขาคึกจัดๆเนี่ยค่ะ
มุดไปแล้วเข้าป่าเข้าดงไปแล้ว
เขาดงไปแล้ว เห็นแต่หญ้าไหวๆนะ
เดินถอย เดิน
มาดูเด็กชูนะคะ เขาวิ่งมาจากป่าแล้ว จ้าลูกโอ้ขาดีดขาดีด วิ่งไปหาป้าต่อแล้วค่ะ
หาป้าเองมึง
โอ้ไปไม่ทันละมาหาแม่ดีกว่า
เดิน
แม่ก็ยังคงมีความห่วงย่านะคะ ว่าไงลูกโอ้โห
ลงมา เดินมาครับ เอาคนนี้แหละปลอดภัย
เป็นไรล่ะลูก อย่ามาชนแม่เด้อ
แค่นี้
อ้าวขโมยอ้อยแล้ว <laughs> ไม่ได้ขโมย ความสุขของน้องชูนะคะ น่ารักเนาะ <laughs> ธรรมชาติของเขาจริงๆเลยอะค่ะ ใจจริงเขาก็อยากชนแม่อยู่นะคะ <laughs> แต่ไม่กล้า
ป้าเองอยู่ไหนมึง
<laughs> ตามหาป้าป้าไกล ป้าอยู่ไกล ไปแล้วค่ะภารกิจ ชูใจในทุ่งหญ้านะคะ วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว วิ่งมาแล้ว วิ่งมาแล้ว ไปแล้วไปแล้วไปหาป้าไม่ได้เพราะว่าป้าไกลใช่ไหม มาแล้ว มุดมุด โอ้โห ช่วย บางทีก็อิจฉาความสุขที่เขามีมากๆเลยนะคะ ไม่ได้มีอะไรมากเลยเขาแค่แบบมีน้ำมีหญ้ามีที่กว้างๆให้เขาได้วิ่งเล่น ให้เขาแบบได้ส่งเสียงร้องแห่งความสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตะกายแล้วค่ะตะกายแล้ว ตอนนี้เด็กชูก็ตะกายไปเล่นน้ำในแอ่งแล้วนะคะพ่อควานบอกว่าคือช้างเนี่ยเวลาเขาร้อนนะคะเขาก็จะไม่ค่อยเดินนะเขาก็จะแบบ เล็มหญ้าค่ะเล็มหญ้าจะกินหญ้าดี แต่วันไหนอากาศดีนี่คือเขาก็จะเล่น
เดินมาตามมาฉันเอ๊ะ
พ่อเลี้ยงช้างเสร็จไปซื้อของขายกินเย็นๆเลยเหรอ
เอาละค่ะเดี๋ยวเราก็จะพาแม่แทมมี่ป้าดุยน้องชูใจกลับบ้านกันแล้วนะคะ วันนี้น้องชู จะโชว์ปีนเนินดอยนี่นะคะ มาลูกมา ดูแล้วค่ะ โอ้โห จำได้ว่าครั้งแรกที่เขาปีนขึ้นเขากลิ้งลงไปเลย ตอนนี้ชำนาญแล้ว แม่กับป้าต้องให้น้องขึ้นก่อนนะคะ ขึ้นมาลูก
เว้ยเดินหน้าถอยหลังเด้
<laughs> ไม่ได้ไปแล้ว
เฮ้ย
มาทำมาก่อน โอ้ได้ไหม โอ้โห
โอ้ สูงชัน
ฝุ่นตลบกันเลยนะคะ อยากเห็นน้องชู
เดิน
น้องชูมามามา ป้าดุยดันตูดด้วยป้าดุยดันตูดด้วย ขึ้นได้ไหม
เยอะ
ได้ละได้ละ
โอ้ยร้อนจริงๆ
เหรอมา
ด้านพุ่มเลย
เออให้ป้าดุยดันตูดเลย <laughs> ลำลีลำไรเนาะ ป้าก็จะขึ้นหลานก็ไม่ยอมมาไปลูกไป โอ้พอพระเอก <laughs> โอ้ ขนาดกินมันแก้วยังต้องนอนกินนะคะ ง่วงนอนเหรอลูก ไม่ไหวอย่าฝืนลูก <laughs> ไหวอยู่ไหวอยู่ เอกนอนกินมันแก้วนะคะ โอ้ยตาก็จะม้อยหลับแล้วค่ะ ไม่ไหวแล้วจ้ะแม่นอนก่อนนะจ๊ะ
เอา
<laughs> ปากก็เคี้ยวอ่ะเดี๋ยวแม่ป้อนให้เอาฮะให้ปากมันแก้วอะลูก นึกว่าเป็นกล้วย ไป กินไปลูก คำใหญ่จะติดคอไหมเนี่ย เสิร์ฟใกล้ปากด้วยนะ <laughs> โอ้ย ลูกแพ็กลูกแพง ไม่ไหวอย่าฝืนลูก โอ้ มันแก้วก็อยากกิน ง่วงก็ง่วงอยู่ ยังไงดีจะกินต่อ หรือว่าจะหลับดี ไปแล้วค่ะง่วงแล้วค่ะ เอาติดคอเหรอ เอาร่วงอ่ะเดี๋ยวแม่หยิบให้แม่ใส่ปากให้ก็ได้ ไม่ต้องคู ไม่เอาแล้ว กอดแม่ไว้แล้ว ไม่ไหวแล้วค่ะ โอ้ย นอนจับมือแม่ด้วย หามันแก้วอีก โอ้ยเนาะเนาะเนาะลูก หักลูกแพงเนาะ พอแล้วตื่นแล้วเนี่ย นอนได้แล้วครับ